คำถามต่อไปนะครับ ถามเรื่องของการบรรลุโสดาบันแล้วที่ต้องมาเกิดตั้งแต่ชาติที่หนึ่งถึงชาติที่เจ็ดนั้นไม่ทราบว่าเกิดเป็นเทวดาอย่างเดียว ใช่ไหมครับ จำเป็นไหมต้องเกิดเป็นมนุษย์เพื่อบรรลุอรหันต์ เพราะ โลกมนุษย์ในอนาคตนับวันจะเสื่อมลงคงไม่เอื้อต่อการบรรลุธรรมขั้นสูงครับ
พระเจ้าตรัสว่าเทเวจะมนุษเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง ไม่ได้บอกว่า ต้องมนุษย์กี่ครั้งเทวดากี่ครั้งแล้วแต่ อาจจะสลับกันชาติต่อชาติหรือ มนุษย์สามเทวดาอีกสี่หรือเทวดาสี่มนุษย์อีกสามกลับไปกลับมาก็ได้ นะ จึงใช้คำพูดนี้ เราดูว่าพระศาสดาแบ่ง สามพวกของโสดาบันเนี่ย จริงๆแล้วมีนัยยะสำคัญมาก อันแรกเนี่ยบอกเทเวจะมนุษย์เสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง อันที่สองทำไมไม่พูดว่าเทเวจะมนุษย์เสจะสองถึงสามคราวแต่บอกว่า กลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราวใช้คำว่ากุลานิ นะ อันที่สามเนี่ยมาสู่มนุษย์คราวเดียวเนี่ย ไม่ใช้คำว่าชาติ แต่ใช้คำว่าภพมนุษย์ มาสู่ภพมนุษย์หนึ่งครั้ง ตีนัยยะได้อย่างไร อันนี้เทวดาบ้างมนุษย์บ้างอันนี้ธรรมดาไม่มีอะไร กลับมาสู่สกุล สกุลในที่นี้ไปวิเคราะห์ดูแล้วก็คือสกุลตระกูลของมนุษย์ เพราะจะมีข้อวินัยที่พระเจ้าบอกภิกษุเข้าไปสู่สกุล ในหลายพระสูตรจะเป็นตระกูลมนุษย์เท่านั้นเข้าไปรับบิณฑบาตในสกุลอย่างเนี้ย หลายๆอย่าง ก็คือต้องมาอยู่ในตระกูลมนุษย์เลยเกิดใช้ชีวิต สองถึงสาม ครั้ง ส่วนโสดาบันเอกพีชีเนี่ยบอกว่า กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว ไม่ใช้คำว่าสกุลทำไมทำไมไม่บอกกลับมาสู่สกุลคราวเดียว อาตมาวิเคราะห์เอาเองว่า เพราะคำว่าภพของพระเจ้าคือแตะนิดเดียวก็ภพแล้ว
อือฮึ
นะ นั่นคืออาจจะอยู่ในครรภ์แล้วแตกสลายลง จบยังไม่ทันเกิดมา
อือฮึ
ยังไม่ทันได้ใช้ชีวิต หรือจะใช้ชีวิตก็ยังได้ อย่างนี้อืม
อันนั้นก็ถือว่าชาติหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ภพเป็นเป็นภพหนึ่งแล้วใช่
ภพเป็นภพเป็นภพหนึ่ง ที่บอก
เพราะว่า ระดับการเกิดของมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเภทมีระบบการเกิดโดยครรภ์ ระบบการเกิดโดยครรภ์เนี่ยพระศาสดาบอก มันจะมีสามระดับ วิญญาณเนี่ยจะเข้าไม่เข้านี่ระดับหนึ่ง ถ้าวิญญาณไม่เข้าสัตว์ในครรภ์จะต้องตาย ถ้าไม่มีวิญญาณดวงไหนเข้าเลยสัตว์ในครรภ์ตาย คนนี้จะต้องแท้งแน่นอน นะ ระดับที่สอง วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แล้วจักแตกสลายลง นามรูปต้อง ตาย เจริญต่อไม่ได้ นะเพราะนามรูปเจริญต่อได้ต้องมี วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย นี่คือระดับที่สอง ถ้าถามว่า โสดาบันเอกพีชี จุดนี้ก็ได้
ครับ
แตะหนึ่งแล้ว
แต่
เบื่อปล่อยวางเท่ากับได้พบแล้ว แล้วปล่อย แล้วเป็นพระอรหันต์เลย
อ๋อครับ
นะ ระดับที่สามก็คือ ก้าวลงแล้ว นามรูปเนี่ยเจริญต่อจนเป็น เด็กชายหรือเด็กหญิง ที่อยู่ในครรภ์คือปรากฏเพศ แล้วจักแตกสลายลงนามรูปจักปรุงตัวต่อได้หรือไม่หนอพระอานนท์บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง อันนี้ก็ได้ โสดาบัน
ครับ
แบบนี้ก็ได้ หรือเกาะต่อจนเกิดมา เจริญเติบโตเป็น มนุษย์ อยู่ในโลก ก็ยังถูกอีก
ครับ
นะอ่า เพราะฉะนั้นการใช้คำของพระเจ้าเนี่ย แยบคาย นะทุกคำอย่าไปเปลี่ยนเลย นะภพชาติทุกอย่างมีความหมายหมด นะ
ครับผมครับชัดเจนครับ